กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ
ครับ
ก็
จ้ะ
เราได้สถาบันกันตนานะคะ ได้เปิดรับสมัครมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
จะต้องบอกว่ากำลังจะหมดเขตสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะคะ
ครับ
ในวันที่สามสิบ
จ้ะ
กรกฎาคมนะคะ ก็สามารถสมัครได้นะคะ สำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ มีใจรักนะคะ ใน
อืม
แวดวงการบันเทิงนะคะ ในการผลิตสื่อบันเทิงต่างๆนะคะ
ครับ
สถาบันกันตนาได้มอบทุนการศึกษา ห้าสิบ ทุนนะคะ ในหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต มีสาขาอยู่ สาม สาขาด้วยกันให้เลือกนะคะ ก็คือสาขาการผลิตภาพยนตร์
จ้ะ อือหือ
สาขาการผลิตแอนิเมชัน และสาขาการผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อการสื่อสารข้ามสื่อนะคะ
ครับ
สามารถสอบถามดาวน์โหลดใบสมัครและสมัครออนไลน์ได้แล้วด้วยนะคะ ทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กันตนา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือว่าโทรไปสอบถามได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า หก สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ กับ Facebook Fanpage นะคะ กันตนา Institute นะคะ ก็แอดไปพูดคุยได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็
จ้ะ
ใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะ สามสิบ กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ
ครับอย่าช้านะครับน้องๆที่มีความสนใจในศาสตร์ด้านนี้เพราะว่าเราเรารู้จริงแล้วเขาบอกว่าในแง่ของการแข่งขันในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกไม่ต้องรู้เยอะรู้ให้จริงรู้ให้แน่นะเราเองก็มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลากรเนื้อหาหลักสูตร
อืมค่ะ ค่ะเอ่อ อุปกรณ์ต่างๆ
อันนี้ใช่อีกอันหนึ่งที่แพรเคยเล่าให้ฟังว่าจะมีการเชิญผู้ที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ในวิชาชีพไม่ว่าจะเป็น
อืม
ผู้กำกับนักแสดงนะหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงเนี่ยมาถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้อันนี้มันเป็นมุมมองที่แบบมันหาซื้อไม่ได้ในตำรา
ค่ะ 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 ลองดูนะคะก็
จ้ะ
ห้าสิบ ทุนการศึกษาด้วยกันนะคะ มาลองดู Open House ก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราแบบลองแล้วเราชอบไหมนะคะ
ชอบไหม อืม
แล้วก็ว่ากันนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแจ้งช่องทางพูดคุยกันอีกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เรายังพูดคุยกันอยู่นะคะ สายสดที่หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นะคะ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ พี ดี ค่ะ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดและข้อความนะคะ ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก
ครับ
ก่อนจะพูดคุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวพระอาจารย์คำพยากรณ์ของทั้ง สิบสอง ราศีประจำวันนี้ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จ้ะ
มาที่ชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้งานอย่าทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน ให้ว่ากันเป็นเรื่องๆไป ส่วนการเงินยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังรอลุ้นรอฟังผล ความรักไม่เด่นค่ะ มีโอกาสเกิดปัญหาเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัว ชาวราศีมังกรระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ และสีที่ถูกโฉลกคือสีแดงค่ะ ต่อกันด้วยชาวราศีกุม ราศีกุมการงานวันนี้นะคะ ทำงานกับคนรอบข้างจะได้รับการสนับสนุน มีเกณฑ์ได้รับผลจากเพื่อนร่วมงาน ส่วนสภาพคล่องไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนหนึ่งชีวิตวันนี้ก็ไม่ค่อยมีธุรกรรมอะไรมากด้วย และความรักคนโสดอย่าไปแย่งรักของใคร ส่วนคนที่มีคู่แล้วทำอะไรก็ต้องเกรงใจคนรักบ้าง และสีที่ถูกโฉลกคือสีชมพูค่ะ ต่อกันด้วยชาวราศีมีนค่ะ การงานทายดี สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าหรือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาได้ การเงินการลงทุนวันนี้ก็ให้ระวังปัญหาเรื่องของงานเอกสารสัญญาหรือว่าเอกสารสำคัญ ความรักหากมีเรื่องไม่สบายใจอะไร ให้ปรึกษาคนรักนะคะ จะช่วยเหลือได้ไม่มากก็น้อยทีเดียว สีที่ถูกโฉลกคือสีชมพูค่ะ ต่อไปชาวราศีเมษ การงานนี่ก่อนจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ประเมินสถานการณ์รอบด้านให้แน่ใจก่อน ส่วนการเงินก็อย่าไปเดินตามตำราเพียงอย่างเดียวนะคะ วันนี้จะต้องมีลูกล่อลูกชนจึงจะมีโอกาสได้ส่วนต่าง และความรักเน้นคนที่มีทางเลือกนะคะ ไม่ต้องหวือหวาก็ได้แต่จงให้ความสำคัญกับเรื่องของหลักฐานความมั่นคง และสีที่ถูกโฉลกคือสีเหลืองค่ะ ต่อไปชาวราศีพฤษภนะคะ งานวันนี้ให้วางแผนแบบหลวมๆ ให้เน้นหน้าที่หน้างานเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานประจำก็ตาม เงินก็แนวโน้มดีนะคะ เหมาะสำหรับการทำในสิ่งที่ท้าทายความรู้ความสามารถ และความรักวันนี้อย่าคิดมากนะคะ เพราะว่าหลายอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคิด สีที่ถูกโฉลกคือสีเขียวค่ะ ต่อไปชาวราศีเมถุน งานวันนี้พยายามใช้จุดแข็งของตัวเองให้เกิดประโยชน์นะคะ มีโอกาสได้ทำงานที่ถูกโฉลกกับตัวเอง ส่วนการเงินการลงทุนวันนี้ก็อย่าไปดื้อรั้น อย่าพยายามเอาชนะ เวลาติดขัดก็ให้หยุดให้ชะลอก่อน และความรักค่ะไม่เหมาะกับการสานสัมพันธ์ครั้งใหม่ คนมีคู่ก็ระวังว่าคนรักจะมีปัญหาสุขภาพด้วย และสีที่ถูกโฉลกคือสีดำค่ะ ต่อไปชาวราศีกรกฎ บรรยากาศการทำงานวันนี้ไม่ค่อยดีนะคะ มีโอกาสเกิดปัญหาเพราะว่าเพศตรงข้าม ส่วนการเงินเหมาะสำหรับการทำธุรกรรมร่วมกับคนที่คุ้นเคยนะคะ ไม่ต้องมานั่งคาดเดาอะไรกันมาก และความรักให้เริ่มต้นจากสถานะความเป็นเพื่อน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต สีที่ถูกโฉลกคือสีขาวค่ะ ต่อไปชาวราศีสิงห์ งานวันนี้อย่ารวมศูนย์นะคะ อย่าเก็บทุกอย่างไว้กับตัว เพราะถึงทำเองได้ก็ใช่ว่าจะดี เงินสอบผ่านนะคะ ถึงจะไม่ได้ผลตอบแทนที่สูงสุด แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ แต่ว่าเรื่องหัวใจวันนี้ไม่เด่นค่ะ มีโอกาสเกิดปากเสียง หรือว่าอยู่ห่างไกลจากคนที่รัก สีที่ถูกโฉลกคือสีบรอนซ์เงินค่ะ ต่อไปชาวราศีกัน วันนี้งานอย่าใจเร็วด่วนได้นะคะ เพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องอาศัยเวลาด้วยทุกเรื่อง การเงินสอดคล้องกับเรื่องของงานถึงจะมีทุนทรัพย์ แต่ต้องรู้จักรอคอยจังหวะที่เหมาะสม ความรักภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ทั้งมีคู่แล้วหรือคิดอยากจะมีคู่ สีที่ถูกโฉลกคือสีเหลืองค่ะ ต่อไปชาวราศีตุลนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ทำงานต่างถิ่นฐาน หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ถือว่าสมรูป ส่วนการเงินหากคิดผิดตัดสินใจพลาดนะคะ ให้มองวิธีการที่เคยมองข้ามไป ความรักเน้นคนมีครอบครัวอย่ามีทิฐิ ระวังจะแพ้กันทั้งคู่ วันนี้ชาวราศีตุลก็ระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ และสีที่ถูกโฉลกคือสีบรอนซ์ทองค่ะ ต่อไปชาวราศีพิจิกนะคะ พิจิกวันนี้การงานเวลาที่มีปัญหาให้ลองขอความช่วยเหลือจากมิตรเก่าสหายเดิม แต่ว่าการลงทุนวันนี้ไม่เหมาะกับการเข้าหุ้นนะคะ มีโอกาสขัดแย้งกับคนรอบข้าง ความรักเหนื่อยนักก็พักก่อน คู่ที่กำลังมีปัญหาไม่ต้องรีบร้อน รอทุกอย่างเย็นลงก่อนค่อยว่ากันใหม่นะคะ สีที่ถูกโฉลกคือสีส้ม และมาปิดท้ายกันที่ชาวราศีธนูนะคะ วันนี้พยายามหาแรงจูงใจให้กับตัวเองนะคะ โดยเฉพาะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา มีอะไรที่พอจะสร้างรายได้ได้ ก็ขอให้ลองทำดูนะคะ ความรักมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการตั้งท้องและมีบุตรค่ะ สีที่ถูกโฉลกคือสีม่วงนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Miracle Channel ที วี นะคะ
ครับ
ช่วงนี้พูดคุยกันต่อนะคะ สำหรับสายสด ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม ถึง สี่ และ เอส เอ็ม เอส นะคะ พิมพ์ พี ดี ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะคะ ข้อความคำถามส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะ พร้อมแล้วก็มาต่อกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
ครับ จ้ะ
อาจากคุณชมพู่นะคะ เกิดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปีพศสองแปด เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันจันทร์นะคะถามเรื่องว่าจะสอบราชการผ่านไหมนะคะ
อือหือ
สอบไม่เคยผ่านสักทีนึงเลย ทั้งที่อ่านหนังสือหนักมาก
อืมแต่ปีนี้เกณฑ์ในเรื่องของการสอบแข่งขันเป็นสีนะ ก็อยากให้ลองสู้สู้ต่อในช่วงปีนี้ ถ้าหลุดจากปีนี้แล้วท้อก็ไม่ว่ากัน แต่ปีนี้ขอให้เตรียมความพร้อมให้ดี เพราะว่าเกณฑ์จังหวะเวลาเนี่ย มันก็ครอบคลุมนะ ทั้งย่าง สามสิบสาม แล้วก็ย่าง สามสิบสี่ เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็เสริมชะตานิดหนึ่งแล้วกัน
นะ ค่ะ
พุธเสวยสุขแทรก ให้คุณไปบูชาพระเคราะห์หลักที่เข้าเสวยอายุ ถ้าอยู่กรุงเทพมหานครนะ ก็ไปที่วัดอินทร์นะ วัดนี้บ้านหนูไปทำบุญบ่อย ที่เชิงสะพานพระรามแปดนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ให้ไปเช่าบูชา เขาเรียกว่าหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระปางอุ้มบาท
องค์ใหญ่มากเลย
ที่สูงที่สุดใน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 กรุงเทพมหานคร
อืม ค่ะ
เช่าบูชาก็บริกรรมพระคาถาชินบัญชรเพราะว่าหลวงพ่อโตนี้สมเด็จพุทธจารย์โตท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้าง
ค่ะ
ควบคู่กับคาถาบูชาพระประจำวันพุธคือปิสัมระโลปุสัตพุธวันละสิบเจ็ดจบโชคดีครับ
ค่ะ โชคดีนะ มาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณจิรัชยานะคะ เกิดวันพฤหัสที่ เก้า กันยายน ปีพศหนึ่งสี่ เวลาเกิดคือเที่ยงคืนกว่านะคะ วันพฤหัสเนาะ
จ้ะ
อยากรู้อาชีพที่เหมาะสม สุขภาพการเงินและโชคลาภค่ะ
ผมถือว่าฟ้าสว่างเป็นวันพฤหัสนะคุณจิรัชยา ฉะนั้นในทางโหราศาสตร์เนี่ยของคุณจึงยังเป็นคนวันพุธกลางคืนแต่ถ้าเกิดฟ้าสว่างเป็นศุกร์เนี่ยส่งมาถามใหม่นะ
อืม
บนสมมติฐานที่คุณเป็นคนวันพุธกลางคืนนะครับอาชีพที่โฉลกที่สุดในพื้นชะตาอืมวิ่งเต้นหน่อย ขวนขวายหน่อยนะครับดาวพุธอยู่เรือนเงินแต่เป็นอุตสาหะนะครับก็งานขายตรงการจับเสือมือเปล่าการซื้อมาขายไปนะครับหรือแม้กระทั่งการเป็นคนกลางในหน้าอันนี้คือสิ่งที่โฉลกกับพื้นดวงแต่อย่างที่เรียนนะบนสมมติฐานที่ฟ้าสว่างเป็นพฤหัส
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สุขภาพก็หลักๆเลยปวดศีรษะเรื้อรังไมเกรนก็ได้นะครับกระเพาะตับอีกกลุ่มหนึ่งระบบสืบพันธุ์ไตนิ่วกระเพาะปัสสาวะโชคลาภไม่เด่นทั้งพื้นชะตาและปีจรครับ
จ้ะ มาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ เกิดวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม ปีพศสี่สิบนะคะ เวลาตีหนึ่ง โชคลาภการเงินการงานค่ะ วันอังคาร
ปฏิทินตรงกับวันวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์นะสี่สิบเป็นคนรุ่นใหม่และไม่น่าจะพลาดออยากจะเสี่ยงดวงก็ซื้อติดไว้นะครับงวดละใบแต่ปีนี้ฝากระวังอุบัติเหตุถึงจะมีโชคแต่ปีนี้กระเป๋ารั่วด้วยนะครับให้คุณให้ชีวิตสัตว์ครั้งละแปดตัวเลือกแหล่งที่ซื้อเลือกแหล่งที่ปล่อยกรรมะกระดุมพระเสียทั้งคู่นะ
ค่ะ อืม
คุณเป็นคนใจร้อนคุณเป็นคนตรงแต่ปีนี้เกณฑ์งานมันเสียหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูมีโอกาสจะส่งผลกระทบต่อหลักฐานความมั่นคงปล่อยปลาดุกก็ได้นะแปดตัวในเขตอภัยทานแล้วก็ซื้อแบบที่คนเขาจะซื้อไปทำอาหารนะแปดตัวนะจ๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โชคลาภมีไหมคะ
ซื้อติดไว้
นะ ท่านต่อไปมาเลยค่ะ จากคุณชัญญาพักนะคะ เกิดวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปีพศหนึ่งสี่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เงินและครอบครัวจะมีโอกาสได้ออกรถคันใหม่ไหมคะ
ดาวอังคารเป็น
เป็นสีค่ะ
ตอบอย่างเดียวเนาะเวลาถามอะไรก็สีตลอด
<laughs> สีกับกาลีมีอยู่สองอย่างค่ะ
ใช่จะอังคารเป็นสีพันธุเป็นอายุก็มีเกณฑ์นะจ๊ะ
ค่ะ
อันนี้คือพยากรณ์ว่าถ้าถ้าใช้ชื่อคุณซื้อนะ
อืม ค่ะ
จะมีโอกาสแต่ถ้าเกิดจะใช้ชื่อบุคคลไหนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ก็ส่งเข้ามาถามใหม่แต่ถ้าดูจากดวงของคุณแล้วมีโอกาสครับ
ค่ะ แล้วเงินกับครอบครัวล่ะคะ
ก็ถ้าชื่อคุณเหมือนกันปีนี้ทำจัดไฟแนนซ์ก็ผ่านแต่เป็นห่วงจริงๆจะเป็นในช่วงอีกสองปีข้างหน้าคือย่างสี่สิบเจ็ดแล้วก็ย่างสี่สิบแปดครับ
ค่ะ ครอบครัวมีปัญหาอะไรไหมคะ
อืมถ้าตั้งใจประคองก็ผ่านได้นะถึงจะมีปัญหาอะไรก็ปรับกันได้ครับ
จ้ะ ท่านต่อไปมาเลยค่ะ เด็กหญิงพิชยาภานะคะ เกิดวันที่ เจ็ด เมษายน ปีพศห้าสองนะคะ สิบโมงสิบเจ็ดนาที ถามเรื่องของเรียน สุขภาพการทำบุญและอาชีพค่ะ
วันอังคาร
ไม่ได้บอกมาค่ะ
ไม่ได้บอก เจ็ดเมษายนห้าสองนะครับปฏิทินตรงกับวันอังคารถูกต้องสาขาตอนนี้เพิ่งแปดขวบนะครับดาวพุธสวยไหมไม่สวยมากพฤหัสสวยกว่านะครับทำงานแวดวงสถาบันการเงิน
ค่ะ
เรียนกฎหมายเป็นนิติกรแต่มีเงื่อนไขถ้าเป็นไปได้ทำกับพวก law firm ต่างประเทศหรือสถาบันการเงินที่มีต่างชาติถือหุ้นอันนี้เด่นแล้วก็สมรูปมากอีก field หนึ่งก็คือศึกษาในงานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานด้านต่างประเทศ
ค่ะ อื ม ค่ะ
และสุดท้ายถ้าชอบตัวเลขเรียนบัญชีแต่เน้นงาน audit ตรวจสอบบัญชีหรือแม้กระทั่งตรวจสอบกระบวนการการทำงานของฝ่ายงานต่างๆภายในองค์กรเขาเรียกว่าตรวจสอบภายในอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ สุขภาพของน้องและการทำบุญค่ะ
ทางเดินอาหารและทางเดินหายใจจันทร์เสียพุธเสียซึ่งดาวจันทร์น่ะนอกจากทางเดินอาหารยังหมายถึงเบาหวานซีสต่อมน้ำเหลืองริดสีดวงดาวพุธนอกจากทางเดินหายใจยังหมายถึงไมเกรนช่องปากครับ
อืม ค่ะ มาที่ท่านต่อไปเลยนะคะ อ้อการทำบุญล่ะคะอาจารย์
เหมือน ของน้องปีนี้นี่เลยอาทิตย์กาลี
อืม ค่ะ
ถวายเทียนพรรษาซะ
นะจ๊ะ ท่านนี้จากคุณแก่นนะคะ เกิดวันที่ หก สิงหาคม ปีพศหนึ่งแปดนะคะ วันพุธเวลาบ่ายโมงตรง สามีใหม่นะคะ เป็นชาวต่างชาตินะ จะไปด้วยกันรอดไหม เปิดร้านสปาด้วยกันจะรอดไหมนะคะ แล้วจะได้กลับมาอยู่เมืองไทยถาวรไหมคะ อืม
ผมตอบทีละเรื่อง
ค่ะ
ตอนนี้กัมมะเป็นกาลีและเป็นดาวศุกร์ด้วยสปาก็คือดาวศุกร์ฉะนั้นปีนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าผลประกอบการน่าเป็นห่วงนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพยายามประคองให้ผ่านวันเกิดไปให้ได้นะในเบื้องต้นแต่จริงๆแล้วควรจะดูของหุ้นส่วนด้วยก็คือสามีประกอบแต่ว่าเบื้องต้นพิจารณาจากของคุณในปีนี้เกณฑ์งานไม่ค่อยดีและอาชีพที่ทำมันอยู่ตรงกับเรือนงานซะด้วยก็ประคองแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญก็ในเรื่องของพวกอาหารการกินน่ะอยู่ต่างประเทศไม่เฉพาะการใส่บาตรนะฮะอาจจะหมายถึงว่าเอา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ช่วยค่าอาหารกลางวันเด็กที่ที่ด้อยโอกาสอะไรพวกนี้ก็ได้ถวายบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองที่ที่ที่เป็นห่วงจริงๆก็คือในแง่ความสัมพันธ์กับคนรัก หลังวันเกิดไปแล้วปัตตานีเป็นกาลีอ่ะ
ค่ะ
นะแล้วมันมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยด้วย
อืม
อืมมันมันคงมีทั้งดีและไม่ดีนะ ในในสิ่งที่คุณคาดหวัง
ค่ะ
ก็ หลังวันเกิดประคองเรื่องคู่ให้ดีแต่ถ้าอยากได้ย้ายที่อยู่อาศัยเกณฑ์หลังวันเกิดก็มีเกณฑ์อันนี้เวทน้ำหนักดูประคองให้ผ่านครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สายสดอีกหนึ่งสายมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ จากคุณอะไรคะ
เอ่อเอาชื่อจริงใช่ไหมคะหรือว่าชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
ชื่อจริงยาวปะล่ะ
<chuckles>
ยาวสิคะอาจารย์
จะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ๊กค่ะ
ชื่อปุ๊กนะคะคุณปุ๊กค่ะ
ปุ๊ก ครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันอาทิตย์ยี่สิบแปดกันยายนสองห้าสองสามค่ะ
อาทิตย์นะคะ เวลาเกิดค่ะ
ตีสองสามสิบค่ะ
ตีสองครึ่ง
สิบ ยี่แปดใช่ไหมไม่ใช่สิบแปด
ยี่สิบแปดกันยายน
ยี่สิบแปดค่ะ
สองสาม ตีสองครึ่ง เป็นวันอาทิตย์ ฟ้าสว่างเป็นวันอาทิตย์
อ่า โอเคคือยี่สิบแปดกันยาสองสามเนี่ยปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ถูกแล้ว
นะคะ
นะฮะเกิดตีสอง
ค่ะ
สามสิบ
ฟ้าสว่างไปวันอาทิตย์ถูกไหมจ๊ะมั่นใจไหม
ค่ะ
มั่นใจค่ะตามใบเกิดเลยค่ะอาจารย์
โอเคก็ถ้างั้นคุณยังเป็นคนวันเสาร์ในทางโหราศาสตร์เนาะ
ค่ะ เกิดที่จังหวัดอะไรคะคุณปุ๊ก
ค่ะ เอ่อจังหวัด แปดริ้วอะค่ะฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
จ้ะ
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวสอบดวงกันนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับก็ ถ้าเป็นคนวันเสาร์เนี่ย ในดวงเนี้ยก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของ ของนิสัยก่อน จะบอกว่าเป็นคนขยันก็ไม่ใช่ถูกไหม
ค่ะ
คือ
<laughs> ค่ะ
นะคือจะทำอะไรต้องต้องต้องชอบจริงๆอ่ะมีความเป็นศิลปินในตัว แล้วก็เป็นคน
อ๋อ
เป็นคนพูดตรงแต่เจตนาดีนะแต่บางครั้งไม่ค่อยมีน้ำเสียงหรือความนุ่มนวลสักเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
ดวงนี้ก็ การเงินถ้าถามว่าเป็นคนร่ำรวยไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้น นะครับ รับซ้ายจ่ายขวาเป็นบางช่วงอ่ะแล้วก็จะมีภาระต่อเนื่องเป็นระยะ
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
อืม
นะแล้วก็พื้นชะตาเนี้ยปัญหาสุขภาพหลักๆเลยเนี่ยพวกสายตาความดันระบบเลือดแอบชำเลืองพวกโรคหัวใจด้วยนะ อีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ
จะเป็นใช่ใช่ไหมอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นพวกไมเกรนช่องปากทางเดินหายใจ
ใช่ค่ะ จะเป็นไมเกรนบ่อยมากค่ะ
อืม
เออเนี่ยพุทธกาลี
อาจารย์
ค่ะ
พุทธพุทธกาลีอันนี้คือแบบของคนไม่ปวดไม่รู้นะคนไม่เคยเป็นไมเกรนไม่รู้นะ
อืม ใช่ค่ะ ทรมานมากเลยค่ะ
ทรมานมาก ฉะนั้นไม่ผิดแล้วล่ะ ที่ผมพูดมายาวเหยียดเนี่ยก็คือผมพยายามจะสอบดวงในเรื่องของของวันเดือนปีเกิดที่ถูกต้อง
ค่ะ
อ้าววันนี้จะถามอะไรว่ามาเลย
เชิญค่ะ
จะถามจะถามเรื่องเอ่อคู่ครองอะค่ะ
อืม <chuckles>
ถามว่า
คนที่คนที่คบอยู่ทุกวันนี้ค่ะจะมีเกณฑ์ได้แบบว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไหมอะค่ะ
คบอยู่ ใช่หรือไม่ ความจริงงองแงง <coughs> ระหองระแหงไหมในช่วงปีสองปีที่ผ่านมามีไหม
เพิ่งจะคบได้ไม่นานค่ะอาจารย์ประมาณปีกว่าๆค่ะ
ทั้งก็ต้องย้อนกลับว่าช่วง ประมาณสักสองปีที่แล้วมีการเลิกลาจากคนรักเก่ามีไหมของคุณเนี่ย
มีค่ะ
เออโอเค ก็โอเคถ้ามีการเลิกมีการเริ่มต้นใหม่ ผมก็จะถามต่อแบบนี้ <coughs> คู่เนี่ย มีเชื้อสายต่างประเทศไหม
ไม่มีค่ะ
คู่มีตำหนิไหม
ตำหนิหมายถึงยังไงคะ
ก็เคยใช้ชีวิตคู่กับคนรักมาก่อนหรือมีแฟนจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวมีไหมพอทราบไหม
อ๋อ มีค่ะมีค่ะเขามีครอบครัวแล้วค่ะอาจารย์
เออ เดี๋ยวก่อนมีครอบครัวแล้วทุกวันนี้เขาเขาเขายังมีพันธะอยู่ไหม
มีค่ะ
ไม่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ ก็เอาอย่างนี้ คงคงไม่ต้องบอกนะว่าดีไม่ดีอย่างไรแต่ในดวงเนี้ยมันก็มีเกณฑ์ได้คนที่มีตำหนิแบบเนี้ยตำหนิมีสองแบบตำหนิแบบไม่มีพันธะอันนี้ให้คบได้แต่ตำหนิถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วให้หลีกเลี่ยง ไม่ดีนะ
อ๋อค่ะ
ไม่ดีนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ระวังคุณจะเสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องราวของความรัก
ค่ะ
อืม
ต้องระวังอันนี้เตือนด้วยความห่วงใย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้ะไม่โกรธกันนะไม่โกรธกัน
อืม
ไม่ไม่โกรธค่ะ
อืม
อืม
ก็เตือนแต่แต่คงเลิกยากยังไงก็หนีกันไม่พ้น แล้วจริงๆแล้วเขาเข้ามาในช่วงเวลานี้เขาช่วยเหลือหรือ support อะไรเราได้บ้างไหมอะ
ได้ค่ะอาจารย์
นะ นะมนตรีแปลว่าความช่วยเหลือและในดวงนี้มันมีโอกาสจะมีเกณฑ์ริเริ่มสิ่งใหม่ๆจะได้รับเงินจะได้รับงาน
อืม
แต่ระวังเสื่อมเสียชื่อเสียง
ค่ะ
แต่ก็ยังคบกันได้อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
อืมก็มันหนีไม่พ้นผมบอกให้เลิกคุณก็ไม่เลิกหรอก ตอนเนี้ย
อืม
ทำไมอะคะ
ก็ในดวงมันยังมันยังมันยังเกี่ยวข้องกันอยู่ไงถึงยังไงก็หนีกันไม่พ้น ไม่เป็นไรฮะก็ว่ากันตามสภาวะกรรม
ค่ะ
นะถ้า คุณรู้อยู่แล้วล่ะผมไม่พูดดีกว่า ถูกไหม
อืม
อะไรอะคะ
ถูกไหม ไม่ใช่หมายถึงว่าในเรื่องอย่างเงี้ยถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยถูกไหมล่ะว่ามัน ว่ามันดีไม่ดีอย่างไรถูกไหมครับ
มันผิด ค่ะ
คิดง่ายๆถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีคนมาชอบสามีคุณอ่ะคุณคุณชอบไหม
ไม่ชอบค่ะ
อืม
ใช่อันนี้เขาขอให้คุณอ่าขอให้คุณคิดและตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกันเป็นกำลังใจให้
ค่ะ เนาะ
แต่ว่าก็ยังหนีไม่พ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่เอาคุณอย่าเอาคำพูดของผมเป็นตัวยึดเหนี่ยวว่ายังไงคุณก็จะคบต่อคือในดวงอ่ะมันก็มันมีโอกาสคบหาแหละแต่ถ้าถ้าคุณอยากจะเลิกหรือว่าถ้าคุณ
และและดวงและในดวงอะค่ะอาจารย์มีเกณฑ์ที่จะแบบแยกทางกันหรือเปล่าคะ
ก็ เดี๋ยวนะ ตอนนี้อยู่ในช่วง แป๊บหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมผมผมมองอย่างนี้นะ ให้
ค่ะ
พ้นจากช่วงย่างสามสิบสามไปแล้วก็เผื่อใจหน่อย ไม่ขออภัยพ้นจากในช่วงอายุย่างเดี๋ยวนะครับ ผมดันไปโดน
สองสาม
ของคุณในสองเดี๋ยวนะเมื่อที่พอดีคอมมันเลื่อนหน้าไปผมทวนอีกครั้งยี่สิบแปดกันยาสองสามใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตีสองครึ่งใช่ค่ะ
สองสามมาตีสองครึ่งอ่ะถูกต้องแล้ว นะครับก็พ้นจากในช่วงอายุย่าง เข้าย่างสามสิบแปดตอนนี้ย่างสามสิบเจ็ดถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะเข้าย่างสามสิบแปดเนี่ยก็เผื่อใจไว้หน่อยละกัน
อืม
เผื่อใจไว้หน่อยเผื่อใจไว้หน่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะเผื่อใจไว้หน่อยเผื่อใจไว้หน่อย
อืม ค่ะ เนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะคือ
ค่ะ
ผมว่าคุณก็รู้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละ
อืมนอกจากเรื่องราวของความรัก
นะ
มีอะไรกังวลอีกไหมคะ
เรื่องเรื่องโชคลาภการเงินนะคะอาจารย์
ค่ะ
เรื่องที่อยู่ด้วยอะค่ะ
ปี
โชคลาภการเงินที่อยู่
จ้ะ ปีนี้พันธุเป็นสีกาลีแตะก็หมายถึงอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะหรือแม้กระทั่งการซ่อมแซมก็ได้นะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ทำงานอะไรด้วยหรือเปล่าฮะของ
ก็คิดอยู่ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะค่ะพอดีมีธุรกิจส่วนตัวลงทุนกับเพื่อนนะคะ
ของคุณ นั่นแหละทำอะไรอยู่
ขายเสื้อผ้าค่ะอาจารย์
พยายามเน้นขายผ่านทางโซเชียลนะแล้วก็มีถ้ามีบริการจัดส่งได้ยิ่งดี
อ๋อ
อืม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะ
อืม โชคลาภการเงินนะคะ
อืมเสี่ยงโชคไม่เชียร์นะแต่ว่าปีนี้อย่างที่บอกอ่ะก็
ค่ะ
ยังมีโอกาสได้รับความช่วยเหลืออยู่เนาะ นะครับในเรื่องในเรื่องราวต่างๆนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ทั้งงานและเงินแต่ปีนี้อย่าลงทุนอะไรใหญ่นะให้พ้นกันยาไปแล้วค่อยว่ากัน
นะคะ
อ๋อได้ค่ะอาจารย์
ค่ะ โชคดีนะคะ
อืม
เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณปุ๊ก
จ้า
จ้ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้านะคะ อุ้ยวันนี้มีจดหมายจากอยุธยาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันค่ะ
ครับ